สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มามีไปซื้อของกลับมาแล้วค่ะมามีก็ได้ปั๊มนมให้น้องแล้วเรียบร้อยนะคะ ได้8 ออนเลยพี่น้องได้8 ออนที่ไปซื้อของประมาณ 4 ชั่วโมงครึ่งนะคะมามีไปอู้ยซื้อของพี่น้องหลายคักเต็มกระบะเลย ซื้อไปซื้อมาเต้านมเริ่มคัดเขาคัดเขานมแข็งพี่น้องเอ้ยบัดนี้ตายคิดพ้อลูกว่าที่นี่ ปั๊มไว้ให้ลูกเรา2 ขวดก่อนไปนะคะ พอมาถึงบ้าน ก็มามีปั๊มให้หนูได้8 ออนเลยไมเมฟน้อยดู โอ้มีกล้องด้วยข้างหลังปะปี้เอาไว้ดูหนูใช่ไหมปะปี้ไปอาบน้ำเพราะว่าหนูปะปี้เลี้ยงหนู2 คน เดี๋ยวไม่มีใครดูใช่ไหมคะ โอ้โหคิดถึงหมามีใช่ไหม คิดถึงหมามีใช่ไหมคะบอกก่อนสิ อยู่กับปะปี้ซนหรือเปล่า อยู่กับปะปี้ซนหรือเปล่าบอกมามีเลยมามีเปียะหรือเปล่านะได้กินขนมเปียะหรือเปล่านะ <laughs> ใครคนเก่งหมามี อุ้ยเหมือนจะมียุงเลยเหมือนจะมียุงเลย อึดอึดอัดอัดอึดอึดอัดอัดดูสิ อู้คอดูคอพี่น้องมึงคอเขา คอแข็งแล้วอ่ะ คอแข็งแล้วนะคะ ไหนดูฝั่งนี้สิดูฝั่งนี้สิคอแข็งได้ดัง คอแข็งได้ดัง นี่ แก้มป่องเลยแก้มป่องตุ้ยหน่อยเลยค่ะ ฮะเอ๋ป้าป้านั่นนะคะ ตาเอ๋ ตาเอ๋ มองเห็นใช่ไหม มองเห็นหรือยังหรอ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวมีอุ้มดีๆมีอุ้มดีๆหนูกำลังนอนเองค่ะกำลังงอแงพี่น้องดูสิดูป้าป้าน้านาสิน่ะเอ๊ะสวัสดีค่ะ น้องไมเมฟตื่นนอนนะคะให้กินนมแล้วตอนนี้บอรู้สึกว่าบอเป็นตะยูทองกำลังสะอึกนะคะสะอึกแล้วตุ๊บตุ๊บตุ๊บแบบนี้ยัง เอ้าทั้งเอื้อมทั้งสะอึกอู อู เห็นไหมเห็นหนูไหมคะ เห็นหนูไหมคะ มันมี่ยังไม่ตัดเล็บให้หนูอีกเลยอ่ะ เนี่ยตัดเล็บให้หนูแต่หนูตื่นก่อนนะคะก็เลยตัดไม่ได้นะคะโอเคโอเค ดูหัวน้องนะคะ โอเคค่ะ โอเคหนูก็สะอึกสะอื้นเลย ในเวลาลูกสะอึกก็สงสารนะคะกว่าจะหาย ประมาณ5 นาทีได้ โอ้ my god โอ้ my god กินเยอะหน่อยหนูกินเยอะหนูกินเยอะก็เป็นแบบนี้ หนูกินเยอะค่ะ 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 หนูป้าป้านานา ดูป้าป้านานาสิ ป้าป้านานา ป้าป้านานา ดูสิ ดูสิ ดูสิคะ คนเก่งมามี หัวแข็งแล้ว จะบ่นเหรอ จะบ่นมามีเหรอ จะบ่นมามีใช่ไหม ใช่ไหมคะ มันจะบ่นมามีใช่ไหมคะ ไหนคุยกับมามีสิ มันจะบ่นมามีว่าอะไร จะ complain มามีว่าอะไรคะ ฮะ ดูสิป้าป้านานาคะ ดูมองมามีใหญ่เลยน่ะ จะ complain มามีว่าอะไรลูก บอกว่าอะไร บอกว่ามามีไปซื้อของนานใช่ไหม ปล่อยให้หนูอยู่กับป๊าปี้สองคนใช่ไหมคะ หนูก็อยู่กับป๊าปี้คนเก่งแล้วนี่ลูก มามีคือขายของไง <laughs> ตอนเย็นป๊าปี้ก็ได้ไปเติมของ มามีก็เฝ้าน้อง <laughs> ฟุดฟัดฟุดฟัดพี่น้อง ว่าเป็นตายูคือใดบุ โอ้ my god โอ้ my god <laughs> โอ้โอ้โอ้โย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  โอเค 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 โอ้หาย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 เร็วๆหายเร็วๆหายเร็วๆหายเร็วๆนะคะ สะอึกสะอื้น โอเค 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 ทำยังไงนะ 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 ทำยังไงถึงจะหายนะ โอเค โอเค ดูป้าป้านานาสิ หนูโตแล้วนะคะ หนูโตเป็นสาวแล้วค่ะ หนูโตเป็นสาวแล้วนะคะ หนูเปลี่ยนไปเยอะไหมคะ พี่น้อง ผมพลกับยาวเหรอเด้ ผมยาวแล้ว ดูหน้า ฟัง ฟัง นั่นเขี้ยวมันตังเลย ลูกไข่เนี่ย มังเขี้ยวมันตังเลยเนี่ย หือ อาฟัดเลย มีกัดแก้มได้ไหม มีขอกัดแก้มหนูได้ไหมคะ กัดข้างไหนดีนะ กัดข้างไหนดีนะ กัดจมูกด้วยดีไหมนะ ฮะ เอ้า มองใหญ่เลย นี่แหละพี่น้องไปซื้อของมาเมื่อยๆกลับมาพ้อลูกพ้อผัวกะ จะชื่นใจนะคะ หายเหนื่อยเลย ป๊าปี้เข้ามา ป๊าปี้ก็อุ้มมา อุ้มมาให้มามีตุ๊บเลยใช่ไหมคะ ไม่เหมือนมามีเลย เหมือนป๊าปี้ใช่ไหม ไม่เหมือนมามีเลยใช่ไหมคะ ไม่เหมือนมามีเลยใช่ไหมคะ โอเค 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 ไม่เซ้าซี้ ไม่เซ้าซี้หนู เพิ่นบ่เป็นตาอยู่พี่น้อง เพิ่นสะอึก กินเยอะก็จะสะอึกนะลูก โอเค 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 อ่ะ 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 เดี๋ยวพานอน โอ้ ขากะแข็ง ขากะแข็งปีนมามี เสียงข้างนอกก็เป็นตลาดนัดนะคะ มีเสียงเพลงมาพี่น้องค่ะ เดี๋ยวปรับกล้องใหม่ก่อน นี่ปรับขากล้องลงนิดนึงแล้วนะคะ เสียงเพลงเข้ากล้องบ่น้อพี่น้องเอ้ย ตาเองอแงสิลูก มันก็เป็นตะยวนบอกงอแงเลยใช่ไหมคะ งอแงเลยใช่ไหมคะ คนสวยมามี โอ้ ใครว่าหนูนะ ใครว่าคนสวยมามีนะ โอ้ โอ้ย ให้เขียวมัน ให้เขียวมันพี่น้อง โอเค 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 มันไม่กวนนะ ไม่กวน ไม่กวน กินจุ๊บๆ ดีกว่า กินจุ๊บๆ ดีกว่า โอเค โอเค ไม่กวน เออ อ่ะ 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 ไม่เอาเหรอ อ๋อ อยากเดิน เขาอยากเดิน ถ้าเป็นอย่างนี้อยากเดินนะคะ โอเค โอเค ไม่ให้ไปเดินปะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ไม่ให้ไปเดินค่ะ หายแล้วพี่น้อง ไม่ให้ไปเดินนะคะ ปาปี้ออกมาขนของบัดใด มาดูปาปี้ขนของดีกว่า ปาปี้ขนของมืดตึ๊ดเต๋อเลยพี่น้อง
เอ้า สวัสดีครับผม
ขนของมามีไปซื้อของมาเต็มรถเลยนะคะ นู่น นี่ แล้วเย็นนี้จะต้องทำการเติมของกันนะคะ เพราะว่าร้านเราโล่งมาตั้งแต่ก่อนที่คลอดนะคะ นี่ลังนี่คือไปซื้อของกลับมา หนูลินก็อยู่ข้างหลัง หนูลินคะ
บอกกับว่าฟังเลยนะ
ลิน
ว่าเจ็บซะก่อนพุ่นละ
เห็นกองขยะคือสิมักเนาะเพิ่นเนาะ สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะป้าป้าน้าน้าก่อนเร็ว โอ้ย บอกง่ายง่ายเลยพี่น้อง สวัสดีเร็วคือหยังนี่ อะไรเหรอ น้อง น้อง จับขาน้อง น้องมีอุ้มน้องอยู่ค่ะ เสียงเพลงดังบ่น้อ โอ้ บาบี้ บาบี้โตโต้ โอ้ เห็นตาดาก ไหนดูมือหนูสิ หนูมือดำหรือเปล่าน่ะ มาจับน้องสกปรกไหมน่ะ ไหนคะ หนู มามีขอดูมือหน่อยค่ะ บ่ให้เบิ่งสามมือ เพราะว่ามาจับขาน้อง พาน้องออกมารับแดดอ่อนๆตอนเย็นนะคะ นี่สะอึกอยู่พี่น้องคุณ ดูแก้ม แก้มก็อาจจะเป็นผื่นนิดนึงเพราะว่าบางครั้งโดนนมด้วยนะคะ เอเอเดี๋ยวเราเอเอ เอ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  เอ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  ปปีกับหนูลินกำลังเสียงกันอยู่ ของข้างในก็เต็มนะคะ ของข้างในจะเป็นของเบาๆ พวกทิชชู่ ขนมทิชชู่ เข้ามาในบ้านแล้วค่ะ ข้างนอกมันร้อน เพราะหนูก็จะหลับแล้วนะคะนี่ แต่ว่ากระสะอึกอยู่พี่น้อง น้องก็สิหลับแล้ว ข้างนอกมีเสียงเพลงดังด้วยนะคะ เพราะว่าวันนี้วันอังคารนะคะ อยู่บ้านทิพย์ทุกวันอังคารก็จะมีตลาดคลองถมนะคะ ตอนเย็น มีขายพวกอาหารการกินแล้วพี่น้อง เป็นถนนคนเดินนะคะ นี่ ยาดมมามี เพิ่นมันได้เพิ่นสะอึกแล้วเพิ่นเศร้าสะอึกแล้วตอนนี้พี่น้องหางก็เศร้าหนึ่งหัน แล้วเพิ่นก็อยากนอนบัดนี้ บ่อยากนอน หลับปุ๋ยเลย เมื่อกี้เพิ่นกินนมแล้วพอเพิ่นเอานอนแล้วเพิ่นก็ดิ้น ดิ้นดิ้นดิ้นแล้วเพิ่นก็เมินตา ก็จังเห็นพี่น้องเห็นนั่นแหละก็เลยมาคุยกับพี่น้องนี่แหละเลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง แล้วบัดทีนี้เพิ่นก็สะอึกบัดทีนี้สะอึกแล้วแล้วเพิ่นก็อยากนอนบัดนี้ หลับปุ๋ยเลยค่ะ ก็ถือว่าบ่ได้เลี้ยงยากพี่น้องค่ะ เพราะว่าก็เป็นปกติของเด็กน้อยนะคะก็ตื่นขึ้นมาก็อยากกินซื่อๆก็แอะแอะอยากกินซื่อๆก็ถือว่าเลี้ยงไม่ยากนะคะน้องไมเมฟ เลี้ยงน้องไมเมฟก็ถือว่า เลี้ยงไม่ยากนะคะ ตอนนี้เราต้องดูไปเรื่อยๆก่อน เพราะอาทิตย์ที่แล้วนี้รู้สึกว่า สิยากอยู่เพราะว่าเพิ่นบ่อยู่ซื่อๆแม่พี่น้องคะเวลาอุ้มเงี้ยก็จะอึดอัดอึดอัดบ่ค่อยอยู่ซื่อๆนี่ก็หลับปุ๋ยเลยค่ะ เดี๋ยวเอากล้องมาให้ดูตรงนี้ หลับปุ๋ยเลยเห็นไหมคะเห็นมองไม่เห็นเลย เสียงเพลงเขาพี่น้องบ่น้อ โอเคก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องค่ะเดี๋ยวเพลงมันดังขึ้นเดี๋ยวเบิ่งก่อนว่ามันสิจั่งใด ขอบคุณนะคะน้องหลับแล้วขอบคุณทุกกำลังใจคือเก่าขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่พิมพ์เข้ามาคุยกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ